สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของตลาดในระบบเศรษฐกิจนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จากรูปภาพแน่นอนก็คือรูปตลาดเนาะ สิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือในตลาดก็จะมีใครคะ สินค้ามีพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็มีสินค้าใช่ไหมคะ แม่ค้านี่ คนซื้อ มีสินค้าต่างๆ สังเกตเนาะว่าสินค้าเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นไงคะ เหมือนกัน เออ สินค้าเนี่ย สินค้าเนี่ยเหมือนกัน หลายอย่างเนาะ อ่ะ รูปภาพนี้คืออะไรคะ อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม อ่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็สินค้าก็เห็นไหม ก็จะเป็นแบบพวกมียี่ห้อ เออ เป็นมีแบรนด์ของตัวเอง อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนกัน แต่ว่ามีหลายยี่ห้อ ใช่ไหมคะ อย่างกาแฟก็มีเนสกาแฟ อาจจะมียี่ห้ออื่นด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ต ครูถามว่ารูปภาพสองรูปเมื่อกี้นี้อ่ะ จัดว่าเป็นตลาดไหมคะ รูปนี้ อ่ะ รูปนี้เป็นตลาดแน่นอน เป็นตลาด รูปนี้เป็นตลาดไหมคะ เป็นนะคะ อันนี้ก็คือตลาด อ่า สรุปนะ เรามาดูคำว่าตลาด ภาษาอังกฤษก็คือ market ใช่ไหม M A R K E T เนาะ ตลาด อืม อ่ะ ทีนี้รูปภาพนี้ล่ะ การขายของออนไลน์ มีแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เป็นตลาดไหม สรุปนะ เป็นตลาด อ่า เห็นไหม ขนาดเขาขายของอยู่บ้านอ่ะ ก็ยังเป็นตลาดเลย นั่นแสดงว่าคอนเซปต์ของคำว่าตลาดก็คืออะไร ตลาดก็คือเป็นการตกลงซื้อขาย ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน จำไว้นะคะ ตลาดไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่ จะต้องมีสถานที่ ตลาดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่ในการซื้อขาย ขอแค่ว่าให้มีผู้ซื้อผู้ขาย แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้า ก็ถือว่าเป็นตลาดแล้ว ฉะนั้นไอ้รูปภาพเนี้ยที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย แบบเนี้ยก็เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างผู้ผู้ขาย แล้วก็อาจจะมีผู้ซื้อ สมมติเป็นผู้ซื้อ แบบนี้ก็เรียกว่าตลาดแล้วนะคะ นี่คือคอนเซปต์ ขอให้มีผู้ซื้อผู้ขายมีเกิดการแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าตลาดนะคะ ตกลงกันได้ ตามนี้นะ ทีนี้มาดูกันว่าตลาดในระบบเศรษฐกิจเนี่ย เออ มีกี่ประเภทใช่ไหมคะ ตลาดในระบบเศรษฐกิจตามเศรษฐศาสตร์นะแบ่งเป็นสองประเภท หนึ่ง. ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ กับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ สมบูรณ์ กับไม่สมบูรณ์นะคะ นี่คือประเภทของตลาดจำไว้นะคะ แล้วก็ดูรูปภาพนี้ อันที่หนึ่งเนี่ย ตลาดตลาดแข่งขันสมบูรณ์สังเกตไหม รูปการ์ตูนจะมีรูปอะไร รูปส้ม รูปส้มนะคะ อันนี้ยิ้ม อันเนี้ยไม่ยิ้มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมอันนี้ยิ้มแย้มอันนี้รู้สึกเศร้าๆนะคะ อ่ะ ตลาดประเภทแรก ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ อ่ะดูสินค้ามีส้ม ส้มเป็นสินค้าประเภทอะไร เกษตรกรรม ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ดูเลย สรุปนะคะ ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นยังไง สินค้ามีลักษณะเหมือนกันทุกประการ เช่น สินค้าเกษตร ส่วนใหญ่แล้วตลาดแข่งขันสมบูรณ์เลยนะ จะเป็นสินค้าเกษตร พวกพืช ผัก ผลไม้นะคะ ผัก ผลไม้ แล้วยังไงต่อ หมายเลขสอง มีผู้ขายเป็นจำนวนมาก เออ ก็จะมีเกษตรกรที่ปลูกส้มขาย สังเกตไหมที่ครูบอกว่าในตลาดรูปแรกอะสินค้าเหมือนกันมากเลย ก็เป็นสินค้าประเภทเกษตร มีต้นหอม มีผักชี มีมะละกออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีผู้ขายจำนวนมากที่ปลูกหรือนำมาขายอะ แล้วก็สินค้าก็มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ อาจจะมีแตกต่างเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเหมือนกันเป็นชนิดเดียวกัน ต่อไปที่สามคือ มีกลไกตลาดเป็นตัวกำหนดราคาสินค้า อ่าจำได้ไหมคะว่ากลไกตลาดหรือกลไกราคา กลไกตลาด หรือกลไกราคา คืออะไรอ่ะ มันเป็นตัวกำหนดราคาสินค้า ก็คือเป็นการขึ้นขึ้นลงลงของราคา ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอะที่ต่อรองกันได้อะเข้าใจไหมคะ อย่างขายส้มโลละ สามสิบห้า บาท ลูกค้ามาขอซื้อขอต่อราคา เหลือโลละ สามสิบ บาทได้ไหม โอเค ถ้าผู้ขายแบบโอเค ตกลงก็ สามสิบ บาท ฉะนั้น สามสิบ บาทเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นกระบวนการของกลไกตลาดหรือกลไกราคาที่แบบเรามองไม่เห็น แต่มันทำงานอยู่มันเป็นกลไกเข้าใจไหมคะ เป็นการต่อรอง อ่ะต่อไปเป็นอะไร เขาบอกว่า ผู้ซื้อผู้ขายมีความรู้เรื่องสินค้าเป็นอย่างดี ก็ใช่นะคะ ผู้ขายอ่ะอย่างที่ผู้ขายเนาะเห็นไหมในรูปอ่ะเขาก็จะมีความรู้เรื่องส้มอย่างดีเลยนะคะ ว่าควรปลูกฤดูไหนควรเอ่อเลือกแบบไหนถึงจะหวานอะไรถึงจะสด คนซื้อก็ก็ก็มีความรู้เหมือนกัน ไม่งั้นเขาคงแบบไม่มาเลือกใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้ซื้อก็ต้องมีมีต้องมีความรู้ ด้วย เพราะว่าผู้ขายเนี่ยมันมีมาก ฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกสินค้าที่มันดี เข้าใจไหมคะ ต่อไปหมายเลขห้า ผู้ขายสามารถเข้าออกตลาดได้อย่างเสรี ก็หมายความว่าคุณอยากขายคุณก็ขาย คุณขายไม่ได้คุณก็เชิญออกไป เขาไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะคะ อ่ะ นี่คือลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ผ่านไปแล้วเนาะ อ่ะ ขอบอกอีกแบบนึง ตลาดแข่งแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยเป็นเหมือนตลาด ตลาดในอุดมคติ ตลาดในอุดมคติ คือไม่ค่อยมีจริงอะ่ะ คือมันดูสวยหรูอะ่ะนักนักเรียนเนาะเขาเรียกว่าตลาดในอุดมคติของเศรษฐศาสตร์ คือจะไม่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 มีจริง ไม่มีจริงนะคะ ต่อไปเรามาดูตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์บ้างนักเรียนดูสิ หน้าไม่ยิ้มเลย หน้าดูเศร้าเพราะอะไรคะ ชื่อมันก็บอกว่ามันไม่สมบูรณ์อ่ะ มันก็เลยเศร้า เพราะว่าตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ย มันแยกออกมาอีกสามประเภทเลย หนึ่ง ตลาดผูกขาด สอง ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดดูจากรูปภาพดิ พยายามมากเลย กลุ่มที่สามคือตลาดผู้ขายน้อยราย ก็จะมีแค่น้อยราย น้อยรายก็ดูมีหนึ่ง สอง สาม แสดงว่าผู้ผลิตจะน้อยมาก ฉะนั้นแล้วตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ย จะดูที่จำนวนผู้ผลิตค่ะ เออ ดูจำนวนผู้ผลิตนะ ดูจำนวนผู้ผลิต ผูกขาด กึ่งแข่งขัน กึ่งผูกขาด ผู้ขายน้อยราย อ่ะ เรามาดูกันนะว่าผู้ผลิตจะมีลักษณะกี่คนลักษณะแบบไหน อ่ะ สรุปตลาดกึ่งแข่งขัน สรุปตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ขอโทษนะคะ อันแรกตลาดผูกขาด ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าผูกขาด ฉะนั้นผู้ผลิตมีเท่าไหร่คะ ผู้ผลิตมีเพียงรายเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนใหญ่เป็นรัฐบาลที่เป็นผู้ผลิตสามารถกำหนดราคาได้เอง ฉะนั้นแล้วตลาดผูกขาดก็คือรัฐบาล ตัวอย่างสินค้าที่รัฐบาลทำคืออะไร น้ำประปา ไฟฟ้า รถไฟ ก็คือโครงสร้างพื้นฐานในประเทศอะนักเรียน โครงสร้างพื้นฐาน ถนน อะไรประมาณนี้ด้วย ก็นึกถึงนายกใช่ไหมคะ อ่า ทางการสร้างเขื่อนอะไรประมาณนี้นะ ถ้าผูกขาดนะ ต่อไปตลาดที่สอง ตลาดกึ่งแข่งขัน กึ่งผูกขาด กึ่งแข่งขัน กึ่งผูกขาด ดูสิ น่าเครียด หมายถึงว่าลักษณะนะ มีจำนวนผู้ผลิตจำนวนมาก สินค้าเนี่ยมีหลายยี่ห้อ หลายราคา แข่งขันกันที่คุณภาพแล้วก็การโฆษณา ดูตัวอย่างสินค้านะ สินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต ในพวกร้านค้า พวกเซเว่นต่างๆนักเรียน ยาสีฟัน ยี่ห้อต่างๆนะคะ ตลาดนี้ก็คือจะแข่งขันตรงที่การโฆษณา เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อ สังเกตเขาก็จะจ้างใคร จ้างดารา เออ มาเป็นพรีเซนเตอร์ ขายของ อย่างเช่นอะไรอะ เครื่องสำอาง ลิปสติกต่างๆ น้ำดื่ม เออ น้ำดื่มใช่ไหม ลิปสติก อะไรประมาณเนี้ย ที่มันมีหลายยี่ห้อแข่งขันด้านคุณภาพด้วย ผู้ผลิตจำนวนมาก ก็ดูดิ มันเครียด ต่อไปอันที่สาม สุดท้ายและ ตลาด ตลาดผู้ขายน้อยราย ดูจำนวน หนึ่ง สอง สาม แสดงว่าผู้ผลิตมี สองถึงสาม รายเท่านั้น สองถึงสาม ราย การปรับราคาคุณภาพของเจ้าหนึ่งจะส่งผลต่อคู่แข่งอีกคนอื่น ส่วนใหญ่เป็นสินค้าในตลาดที่ใช้เงินลงทุนสูงมาก เช่นระบบมือถือ หมายถึงอะไร สังเกตโทรศัพท์ใช่ไหม iPhone อะ สมมติอันนี้เป็น iPhone อ่า iPhone ใช่ไหม เขียนนี้ปะ Apple น่ะนะคะ พอ Apple ออกรุ่นใหม่มาปุ๊บ รุ่น สิบเอ็ด อ่ะ Samsung มีออกมาตามไหม ก็มีรุ่นอื่นออกมาตาม ก็โฆษณาอะไร มีกล้องดี มีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็คือเห็นไหมเขาบอกว่า การปรับราคาหรือคุณภาพของเจ้าหนึ่งจะส่งผลต่อคู่แข่ง เออ เข้าใจไหมคะ เขาจะปรับตัวตามเพื่อที่ว่าจะเขาจะได้ขายได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ายสัญญาณโทรศัพท์เนาะ ก็มีแค่หนึ่งถึงสอง สามรายเท่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนรวย เออ คนรวยที่เป็นเจ้าของนะคะ รวยมากๆ ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ย เออ อะไรกัน ช่อง ช่องทีวี เออ อะไรประมาณเนี้ยนักเรียนเข้าใจไหมคะ นี่คือลักษณะของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ เขาจะดูที่จำนวนผู้ผลิตแล้วก็ลักษณะสินค้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ จบแล้ว เรามาสรุปกัน เราลองมาตอบกันสิว่า ตลาด ตลาดประเภทแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ย แข่งขันไม่สมบูรณ์นะ ที่มันแบ่งออกมาเป็น หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มีลักษณะยังไง อ่ะ ดูจำนวนผู้ผลิตก่อน จำนวนผู้ผลิตของผูกขาดกี่คน รายเดียว คือใครคะ รัฐบาล อ่า อันนี้ล่ะ สองถึงสามราย ก็คือนักลงทุนอะ อันนี้ล่ะ เยอะ ใช่ไหม เยอะมากเพราะสินค้าเยอะ อ่ะ มาดูตัวอย่างสินค้ากันบ้าง ดูสินค้าก่อนเนาะ รัฐบาลผลิตอะไร น้ำประปา ไฟฟ้า ประมาณนี้ รถไฟ ผู้ขายน้อยรายล่ะ คนรวยๆคืออะไร โทรศัพท์ อ่ะ ค่ายทีวี อ่ะ ค่าย ค่าย ค่ายอะไร ค่ายโทรทัศน์ โทรศัพท์ น้ำมัน อะไรอย่างเงี้ยที่คนรวยๆ นักลงทุนเนาะ อันนี้ผู้กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือก็จะเป็นสินค้าพวกในซูเปอร์มาร์เก็ต เออ ก็เป็นอะไรอะน้ำดื่ม กาแฟ เอ่อ ลิปสติก ต่างๆ ที่มีหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ อ่ะ ลักษณะของตลาดเป็นยังไง ผูกขาดลักษณะตลาดคือ ก็มีรัฐบาลอะดูแลอะรายเดียวเท่านั้น อันนี้ลักษณะตลาดเป็นยังไง อะไรนะ ถ้าเจ้าหนึ่งปรับตัว มีผล มีผลต่ออีกเจ้าหนึ่งครูใช้ภาษานี้เลยนะ เกิดการปรับตัว ถ้าตลาดกึ่งแข่งขันผูกขาดก็คือสินค้าเยอะใช่ไหมในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะมีการอะไร แข่งขัน ด้านคุณภาพ โฆษณา เออ ก็มีการจ้างดาราเข้ามาขายมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรประมาณเนี้ย จบแล้วค่ะ นี่คือลักษณะของตลาดนะคะ ก็จะมีสองประเภท อ่ะ ขอทวนก่อนอขอทวนนะ นี่ มีตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับแข่งขันไม่สมบูรณ์ แข่งขันสมบูรณ์ก็มีอย่างเดียว สินค้าเหมือนกันผู้ผลิตเยอะ แข่งขันไม่สมบูรณ์แยกออกมาอีกสามอันคือผูกขาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดแล้วก็ผู้ขายน้อยรายอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ถ้าครูมีงานเนี่ยครูจะแนบไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ